เปลี่ยนสปริงกดคลัตช์ เสร็จแล้ว ขาเหยียบเกียร์จะแข็งไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่ามันเป็นผลมาจากว่า สปริงตัวใหม่ที่เราใส่แทนตัวเดิมเนี่ยมันมีค่า K สูง การเหยียบเกียร์เหยียบคลัตช์ ก็จะรู้สึกว่าแข็งว่าหนืด มากกว่าเดิมนะ สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวในส่วนของคลิป วิดีโอคลิปนี้ เราจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยน สปริง กดคลัตช์ ของรถจักรยานยนต์ Honda Wave 110 ไอ ตัวนี้เป็นสปริงกดคลัตช์ แบบแต่งครับ จะใส่ทดแทน ตัวเดิมที่อยู่ใน เครื่องยนต์ที่เป็น standard วัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้ มีการบีบ คลัตช์ที่แน่นขึ้น แน่นกว่าเดิม เพราะว่า สปริง ตัวแต่งเนี่ยมันจะมีค่า K ที่สูง มันก็จะสามารถทำการ บีบผ้าคลัตช์ ได้แน่นกว่าสปริงกดคลัตช์ที่เป็นตัวเดิมติดรถ อันนี้คือข้อดีนะ แต่ข้อเสียก็คือว่าเวลาเราเหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์เนี่ย มันจะแข็งครับข้อเสียเนี่ย แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันจะทำให้คลัตช์ของเราเนี่ยสึกหรอไวนะ สปริงกดคลัตช์ประเภทนี้จะเหมาะกับ รถที่เป็นรถแต่งครับรถที่ ใช้ในการแข่งขันในสนามคือวิ่งรอบสองรอบ แต่ถ้ารถบ้านๆนี่ก็ ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะ อย่างที่บอกครับมันจะสร้างความสึกหรอให้กับเจ้าตัวผ้าคลัตช์เร็วกว่าเดิมแล้วก็ การเข้าเกียร์เหยียบเกียร์การเลียคลัตช์เนี่ย จะหนืดจะแข็ง แต่ถ้าใครรับได้ก็ตามสะดวกนะครับ เดี๋ยวผมจะผ่านขั้นตอนการถอดน็อต เดี๋ยวจะเปิดให้เห็นที่ฝาครอบคลัตช์ไปเลย เดี๋ยวก่อนถอดเรามาดูอุปกรณ์ส่วนควบเขาก่อน เกียร์ถอดมามันหล่นแป้ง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  ตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลไก กดคลัตช์นะครับ ตามปกติเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ หากว่ามันไม่หล่นออกมา เวลาประกอบกลับก็ให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้นะฮะให้มัน ตั้งฉากลงมาแบบนี้ แล้วก็สอดรับกันกับขาเตะ เกียร์ถอดมามันก็หลุด ในส่วนที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยมันจะอยู่ด้านในนี้ เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนต้องถอดเราจะต้องรื้อชุดนี้ออกมาก่อน รื้อชุดนี้ออกมาก่อน เพราะว่าเราถอดตรงๆแบบนี้ไม่ได้ครับพื้นที่มันแคบ อาจจะทำได้อยู่แต่พื้นที่มันแคบ แนะนำให้ถอดออกดีกว่า น็อตล็อก คลัตช์แรงเหวี่ยงเนี่ยเราจะถอดตรงๆไม่ได้นะครับ มันจะมีกิ๊บล็อกน็อตอยู่เราต้องถ่างกิ๊บออก ถ่างกิ๊บออกก่อนถึงจะถอดออกได้นะฮะ มันเป็นกิ๊บกันน็อตคลายนะฮะ เราต้องถ่างออกก่อน อันนี้คือน็อตล็อก คลัตช์แรงเหวี่ยง ด้านในก็จะมีแหวน สปริงตัวหนึ่งแล้วก็เนี่ยแหวนตัวนี้ครับมันจะเป็นตัวล็อกไม่ให้น็อต มันคลายตัวระหว่างที่เครื่องยนต์ทำงานเขี้ยวตัวนี้มัน จะถูกบีบให้ล็อกกับ กันให้ล็อกกันในลักษณะแบบนี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถอด ถาดรองน้ำมันเครื่องออก เสร็จแล้ว สปริงเสร็จแล้วลูกปืนคลัตช์เนี่ยงัดออกมาเลยนะฮะ แล้วก็สำรวจดูด้วยว่า มันยังอยู่ในสภาพที่ดีหรือเปล่า เพราะส่วนมากกับรถรุ่นนี้นะครับ ลูกปืน คลัตช์เนี่ยชอบมีปัญหา ตัวอย่างเช่นตัวนี้ถอดมาเนี่ยเริ่มมีอาการโยกแล้ว ทีเนี้ย ถ้ามันโยกแบบนี้นะครับ เราใส่สปริงกดคลัตช์แต่งเข้าไปเนี่ย มีโอกาสที่จะทำให้ ลูกปืนนี่แตกสูงเหมือนกัน เพราะว่าค่าเคมันสูงขึ้นกว่าเดิม ลูกปืนตัวนี้ใช้เบอร์ 6200 แนะนำ ควรเปลี่ยนลูกปืนออกด้วยนะ เพื่อป้องกันความเสียหายในอนาคต จับดูแล้วว่ามันโยก เล่นตัวได้เนี่ยผมรู้สึกว่า น่าจะไปไม่รอดครับ อาจจะต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าด้วย เมื่อเราถอดสปริงออกมาได้เราก็จะสามารถ ถอดน็อตล็อกคลัตช์ได้เลยนะ ถอดน็อตออกแล้วเราก็จะสามารถดึงชุดคลัตช์ออกมาได้เลยโดยการประคองดึงออกมาพร้อมๆกัน ดึงมันออกมาพร้อมๆกันนะ ด้านในเนี่ยมีแหวนตัวใหญ่ตัวหนึ่งไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ปล่อยไปปกติ ด้านนี้ก็เช่นกันครับ มีแหวน ต้องยุ่งกับมัน ให้เราถอดบูทที่อยู่ในเสื้อคลัตช์ออกมาแล้วก็จับยัดใส่เข้าไปนี่ ในรองพื้น ทารองน้ำมันก็ เราจะมาที่ส่วนนี้นะ ข้างใต้ แหวนข้างใต้น็อตล็อกคลัตช์เนี่ยมันจะมีแหวน หน้าตาประมาณนี้นะฮะ จำไว้ด้วยครับเวลาประกอบกลับอย่าลืม เดี๋ยวเรามาเล่นกันที่ตัวนี้ เดี๋ยวถอดน็อตพวกนี้ออกเราก็จะเจอกับแป้นกดคลัตช์ วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายมากครับไม่ยากครับ ให้เราเอา ชุดคลัตช์แผ่นเนี่ยจับยัดเข้าไปที่เครื่องยนต์ใส่กลับเข้าไปที่ตำแหน่งเดิม สังเกตมันจะมีน็อตเบอร์8 1 2 3 4 5 6 6ตัวด้วยกัน ต้องถอดน็อตเบอร์8ครับถึงจะสามารถ ยัดสปริงกดคลัตช์ตัวใหม่ เข้าไปได้ เดี๋ยวเราจะถอดน็อตเบอร์8 6ตัว ถึงจะได้ เนี่ยครับสปริงกดคลัตช์ตัวเดิม standard ที่เราจะเปลี่ยนออก เราก็สามารถดึงมันออกมาได้เลย แล้วก็ เปลี่ยนตัวใหม่ทดแทนเข้าไป ติดตั้งตัวใหม่เฮ้ยติดตั้งแป้นลูกปืนเข้าไปตามตำแหน่งที่เรา mark ไปเมื่อกี้นะฮะ อย่างที่บอกครับเจ้าตัวสปริง กดคลัตช์ตัว ของแต่งเนี่ยมันจะมีค่า K สูง ข้อดีก็คือมันจะ สามารถ ทำให้ผ้าคลัตช์จับกันได้แน่นแน่นดี แต่ข้อเสียก็คือว่าเวลาเราเหยียบเข้าเกียร์ครับมันจะแข็ง แล้วก็ การสึกหรอของผ้าคลัตช์ก็จะสึกหรอ มากกว่าปกติครับ แต่ถ้าเรารับได้ก็ จัดเลยครับ ต้องรู้ทั้งข้อดีและข้อเสีย โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนเลยนะวิธีการเปลี่ยนสปริงกดคลัตช์ ของรถจักรยานยนต์ Honda Wave 110 i ก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางแล้วก็ไปประยุกต์ ใช้เอาเองนะฮะ